มวยเด็ด789
จะได้รองเท้าอยู่แล้วไฟที่แล้วอัดฉีดรองเท้าผ้าใบวิ่งหนึ่งคู่แม่ราคาลดหัวภาพสุดท้ายไม่แพ้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว
ครับผม
ไฟที่แล้วอย่างที่ทราบวันนี้เป็นกระแสเป็นข่าวเราก็ยอมรับว่ายังอืดๆยังฝืดๆไปรีแมตช์ภาค2ไฟนี้เตรียมตัวไงบ้างครับฟ้าวันใหม่
ก็เตรียมตัวดีครับเตรียมตัวดีมากครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่ เพราะว่าเพิ่งกลับมาหายใจได้ก็
สองไฟแรกกับไฟที่แล้วเนี่ยไฟล่าสุดมันดีขึ้นตามลำดับไหม
ผมว่าไฟต์ล่าสุดมาเนี่ยดีกว่าไฟต์แรกครับพี่
ดีกว่าไฟแรก
ระบบหายใจแต่ต่อไปเก่งเองครับผม
แสดง อ๋อเพราะว่าแรงกดดันด้วยกระแสแฟนมวยที่รอเชียร์เราด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมทีนี้ในการชกกันครั้งที่2ครั้งแรกเรารู้แล้วเราพลาดตรงไหนจุดอ่อนของเขาอยู่ตรงไหนจุดแข็งของเราอยู่ตรงไหนไฟนี้เราเตรียมการยังไงไปบ้าง
ครับ ผมก็ชกสไตล์เดิมนะครับ แต่ว่าออกอาวุธเยอะๆครับ
เอาเยอะๆไฟที่แล้วเราประกาศเลยว่าเราจะไม่ถอยเดินชนแล้วไฟนี้ประกาศไหม
ไฟต์นี้ก็เดินชนเหมือนเดิมครับ
เดินชนนะ
ครับพี่
เป็นไงกระแสตอบรับก็มีทั้งบวกทั้งลบหลังจากที่เราเสมอไฟล่าสุดมีคนตำหนิด้วยมีคนชื่นชมให้กำลังใจด้วยเรารู้สึกยังไงบ้าง
จะบอกพี่ๆว่าผมเพิ่งกลับมาหายใจให้โอกาสน้องหน่อยครับ
ให้โอกาสอีกสักหน่อยเนาะเพราะว่า
ครับผมขออีกสักไฟต์
คิดไว้ว่าไฟนี้เนี่ยจะ
แต่จะทำให้ดีขึ้นกว่าไฟต์ผ่านๆมาแน่นอนพี่ครับ
ต้องดีขึ้นกว่าไฟที่แล้วแน่ใช่ไหม
ครับ
คาดหวังถึงชัยชนะเลยไหมครับไฟที่แล้วก็ไปก่อนตั้งเยอะแยะเลย
ก็คาดหวังถึงชัยชนะครับ
มีอาชีพจากท่านสสชดาไหม
ก็
ไฟที่แล้วเสมอยังได้แสน
น่าจะ ครับ
โอ้โหถ้าชนะเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ก็ไปถ่ายทงถ่ายที่ให้คุณยายเรียบร้อย
ครับ
ไฟต่อไปเงินค่าตัวเงินรางวัลอาชีพเอาไปไหนดี วางแผนไว้ยัง
ก็ฝากธนาคารไว้ครับ เอาไว้
สร้างเนื้อสร้างตัว
ครับไว้ปลูกบ้านครับ
อ่ะมาพูดถึงความมั่นใจในไฟหน้าหน่อยน้ำพุจุดเด่นเขาคืออะไรจากการที่เราได้ชกกับเขามาครั้งหนึ่งแล้ว
ก็มีหลายลูกกันนะพี่มีลูก
ลูกดื้อด้วยไหม
ครับ มีลูก
นะดื้อ
ครับ กดมาเขาก็มีขวางมีกันครับ ตามมวย
ชกยากไหม
ก็ถือว่าไม่ยากครับพี่ ถือว่าไม่ยากมากครับ
แล้วครั้งที่แล้วที่เราพลาดเสมอมาเนี่ยทั้งที่เกือบจะชนะอยู่แล้วเราคิดว่าจุดไหนที่ทำให้เราพลาดครับทำให้เราเสมอ
ก็คือผมออกอาวุธน้อยไปครับพี่
ออกอาวุธน้อยไป
ครับ
คิดได้แต่ว่าจังหวะทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นไหม
ก็ถ้าเกิดตัดสินใจออกก็น่าจะผ่าน
อ่ะไฟนี้มั่นใจแน่นอน
ครับมั่นใจ
ดีกว่าเดิม
ครับ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับ FC ที่รอเชียร์เราทั่วประเทศหน่อย
ครับ ก็ฝากถึง FC ที่รอเชียร์ฟ้าวันใหม่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ไฟต์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
เอาละไฟนี้ถ้าชนะผมอาชีพรองเท้าวิ่งหนึ่งคู่ด้วยนะครับตามสัญญา
ครับพี่ขอบคุณครับ
ก็วันศุกร์นี้ครับทางช่อง 2 for you มาวันศุกร์นะครับเจอกับน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษภาค2ภาคแรกเสมอกันแบบสุดมันภาคนี้จะจบอย่างไรก็อย่าลืมครับเปิดช่อง24รอติดตามน้องต่อครับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษขอให้โชคดีครับน้อง
ครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ